ใช่
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Pi Stock Pick ครับที่เราจากกันไปนานแต่วันนี้เรามีน้องไมค์เข้ามา ซึ่งน้องไมค์วันนี้จะมาคุยเรื่องของหุ้น Minor International หรือว่าชื่อว่าตัวย่อว่า MINT เป็นธุรกิจโรงแรมที่ต้องบอกนิดนึงก่อนนะผมมี conflict of interest อยู่ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเวลาฟังผมเนี่ยต้องระมัดระวังเวลาที่ผมพูดเป็นบวกนะครับ อย่าเชื่อผมมากนะผมมี conflict of interest อยู่วันนี้น้องไมค์จะคุยเรื่อง MINT มันก็เลยตั้งหัวข้อชื่อเรื่องนี้ว่า My
มิ้นท์ <chuckles>
Mint <laughs> อ่ะเดี๋ยวให้น้องไมค์เริ่มต้นในการที่จะคุยเรื่อง
เออ
MINT ได้เลยอ่ะเริ่มต้นเลยคุยหุ้นที่เป็นหุ้นพิมพ์นิยมพี่วีพอดีเลย
อา ครับ
มิ้น
MINT
อ่ะ
มิ้นท์
อา
น้องไมค์
ม
น้องไมค์พูดเรื่อง MINT เนี่ยดีมากเลยเพราะว่ามันจะรวมกันว่าเป็น
ก่อน
My Mint
MINT อา
ใช่ <chuckles>
เฮ้ย เฮ้ยดีนะ
My Mint เนี่ยมันเป็นอะไรอะลูกอม
ลูกอม
ใช่
ลูกอม My Mint
อา
เออแล้วเพราะฉะนั้นมันจะมันจะรสชาติมันจะแบบ
ดีๆเย็น ๆหน่อย
สดชื่นนะฟังนะฟังน้องไมค์พูดเรื่องมิ้นจะสดชื่น
อา อา
อืม
เกริ่น ยัง ไมค์ไม่ต้องรีบเข้า ใจเย็น ๆ
งานไม่ต้องรีบ
อ๋อ <chuckles>
เขาอยาก
ใช่ใช่ใช่เราคุยเรื่องอื่นๆไปก่อนเออฉันเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมทำงาน
คุยยาวๆนาน ๆเออคุยไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเข้า เออ
สนุกค่ะสนุก
ทำงานที่นี่เหนื่อยไหมสนุกพี่วีน่ารักไหม
สนุก
พี่วิน่ารัก
น่ารัก
เมื่อวานเห็นด่าพี่วีอยู่เลยงาน
<chuckles> ตอนไหน
อ้าวจริงเหรอ
เยอะชิบหาย
<chuckles> เดี๋ยว
ไม่ด่าพี่เหรอ
<laughs> อ๋อ
ไม่จริง อย่าไปเชื่อเขา
<chuckles>
เขาไอ้บีนี่มึงก็ต้องทำให้น้องเขาตีกันอืม
อ๋อ <laughs> อาเกริ่นนิดหนึ่ง
อ่ะคุย
เกริ่นนิดหนึ่งก่อนว่า
อา
เมีย MINT นี่ยังไง อะไรยังไง ทำไมถึงเลือกตัวนี้ อะไรอย่างเงี้ย สักหน่อยไหม
ไม่ไม่เขา initiate ลง
อะ อันนี้ initiate ค่ะ
เออ
initiate โรงแรมอยู่แล้วเขาทำกลุ่มโรงแรม
เพิ่ม coverage
อา อ๋อ เขาทำอยู่แล้ว แล้วอา
ใช่
เราก็เลือกตัวนี้ขึ้นมา
อ่ะเริ่ม
ก็ อ่า เริ่มที่ว่านี้ก็ได้ เอ่อเปรียบเทียบระหว่าง
อืม
MINT กับ CENTEL
ค่ะ
อืม
คร่าวๆ ก็คือโดยปกติแล้ว revenue ของตัว MINT เนี่ย ส่วนใหญ่เขามาจากตัว hotel เป็นหลัก
อืม
ก็คือจะเป็น hotel ที่อยู่ในโซนยุโรปค่ะกว่า ทั้งหมดเนี่ยจากรายได้ทั้งหมดประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์มาจากโรงแรม
อืม
แล้วก็ Mixed Use ในขณะที่พวก CENTEL อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมีรายได้ของทาง food ที่มากกว่า
อืม
อยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ส่วน
อืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเป็นของ hotel
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นความแตกต่างเล็กๆน้อยๆของสองอันนี้ แต่ว่าใน
อ่า
industry ก็คือสองตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะมี เอ่อ สัดส่วนของ ไม่ใช่สัดส่วน โครงสร้างของรายได้เนี่ยใกล้เคียงที่สุดแล้ว
เมื่อก่อนเนี้ยสองบริษัทเนี่ย MINT กับ CENTEL อะโครงสร้างรายได้แทบจะแกะมาจากกันเลย
อืม
อืม
โรงแรมอาหารแกะกันมาเลย
ใช่ แล้วเขาก็มาเพิ่มเป็นยุโรป
และ แต่คนที่ฉีกออกไปอ่ะคือ MINT
อืม
อืม
เพราะว่าฉีกออกไปทำธุรกิจที่ยุโรป
ใช่
ด้วยเหตุผลตอนนั้นคุณไฮนากี้แกบอกว่าแกบอกพี่เองเลยนะ
อ๋อ ครับ
ประเทศไทยการเมืองแม่งวุ่นวายชิบหาย
<chuckles>
<chuckles>
ความเสี่ยงเยอะ <chuckles>
เออก็เลยไปอยู่ต่างประเทศ ปรากฏวันนี้แกมาบอกพี่ใหม่ละ
ค่ะ
อืม
กูไม่น่าไปเลย ยุโรปแม่งก็
<laughs>
ยุโรปแม่งก็วุ่นวายชิบหาย
ก็วุ่นวายเหมือนกันการเมือง
เออ
อ่ะ แต่สุดท้ายแล้วมันก็คือการกระจายความเสี่ยง
<chuckles>
อืม
ค่ะใช่
อ่า
อะ โอเค เราเข้า เริ่มอันนี้กันดีกว่า
ครับ
ก็คือ MINT เนี่ยเราให้เป็นคำแนะนำซื้ออะค่ะอยู่ที่ราคาเป้าหมาย
ครับ
สามสิบหกบาท
เห็นไหม เลข สามสิบหก ตรงกับที่พี่พูดเลย
ตกใจ
<chuckles>
มันคือ
เลย
ตกใจ
technical line เลย นี่แสดงว่า
ตกใจเลย
อ๋อ
ไมค์ฮะ
พี่อะจำราคาเป้าเขาได้
ไมค์มิ้น เปล่า พี่ยังไม่เคยดูเลย
ใช่
อ๋อ
ไมค์พี่ไม่เห็นราคาเป้าหมายของน้องไมค์ว่าจะเป็น สามสิบหก พี่เดาแล้วว่ามัน
ใช่
อา
ต้อง สามสิบหก นี่เขาเรียกว่าใจตรงกัน
อืม
เพราะว่ารอบเนี้ยมายคุยกับพี่
อ๋อ
อืม
เอ๋ <chuckles>
ผม ผมเผื่อให้ ให้มายรอปรับประมาณการขึ้นด้วยพี่ ไป สี่สิบ
ฮะ
กว่าเลย
โอ้
เออ
เอา สามสิบหก ก่อน
เอางั้นเลยเหรอ
<laughs>
เอาสามสิบหก
<chuckles>
ก่อน
เอา สามหก ก่อน
เอา สามสิบหกให้ถึงก่อน
รอบรอบนี้ paper มาย มายให้พี่เอ๋ช่วยตรวจให้
อ
อ่
เพราะฉะนั้นบ
า
า
อสไม่รู้ว่าเลขนี้
ใช่ ถูกต้อง เพราะนั้นเนี่ย
เนี่ยเด็ก
เดี๋ยวงวดเนี้ยงวดเนี้ย
เด็ก เด็กร้าย
งวดเนี้ย
<chuckles>
งวดเนี้ย
เออ
กูซื้อ สามหกกับหกสาม
สามหก นี่มายร้ายนะ ลากพี่เอ๋มาเกี่ยวข้องแล้วนะ
ไม่เป็นไร
<laughs> ไลน์
<chuckles>
ถ้ามีอะไรผิดก็พี่เอผิด
เออ
เอ๊ย
เหมือนเน่งอะเวลาผิ
หมายไม้เปล่า
<laughs>
ด
พูดนะคะ
เออ
เวลาผิด
พี่เอ๋ <chuckles>
เวลาผิดก็บอกว่าข้อมูลบูมเบิร์กผิด
<chuckles> เออ
มันไม่ผิด
<chuckles> อาต่อ
โอเค
ๆ
ก็มายให้ เอ่อ คำแนะนำซื้อด้วยเหตุผล สี่ อย่างด้วยกันค่ะ ก็คือ หนึ่ง เนี่ยโอกาสในการเติบโต แล้วก็ตัวของ MINT เนี่ยเขามีความเสี่ยงที่อย่างที่บอสบอกเลย ก็คือเขากระจายความเสี่ยงไปหลายภูมิภาค
อืม
เขามี เอ่อ ประเทศที่เขาดูแลอยู่เนี่ยประมาณ หกสิบสี่ ประเทศด้วยกัน ที่มีทั้งร้านอาหาร แล้วก็มีทั้งโรงแรมค่ะ ข้อที่สองเนี่ยก็คืออัตรากำไรของเขาค่ะ มีแนวโน้มที่จะเติบโตจากการที่เขาเนี่ยผลักดันตัวธุรกิจที่เป็น asset light ซึ่ง asset light เนี่ยก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆ เอ่อ ธุรกิจโรงแรมที่ไม่ได้เป็นเจ้าของสินทรัพย์
อืม
อืม เป็นการเหมือนเข้าไปช่วยบริหาร
บริหาร
ใช่ เอ่อ อย่างที่สามนะคะ ก็คือจะได้รับอานิสงส์จากการเติบโตของนักท่องเที่ยวที่ฟื้นตัวขึ้นมาหลังแบบช่วงโควิด คือตอนนี้ยุโรปเนี่ยเมื่อประมาณปีที่แล้วเนี่ยเพิ่งฟื้นตัวขึ้นมา เอ่อ เทียบเท่ากับตอน pre covid
อืม
ก็คืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ล้านคน
อืม
ที่เป็นนักท่องเที่ยวที่เขาไปพักอาศัยเที่ยวที่นั่น
อืม
ค่ะ แล้วก็เรามองว่าใน เอ่อ ข้อที่สี่เนี่ยก็คือมูลค่าหุ้นที่ยังไม่แพงมาก
อืม
ค่ะ
เฮ้ย อี วี per EBITDA แค่แค่หกเท่าเองเหรอ
ใช่
ไอ้ยา
ไม่ กลุ่มท่องเที่ยวมันลงมาไงพี่รอบเนี้ยเพราะว่า
กลุ่มท่องเที่ยวลงมาด้วยค่ะ เขาปรับฐานลงมา
เดิมก่อนแรกมัน low season แล้วก็ปรับลงมาพี่
คือ เข้าใจความหมายคำว่า อี วี per EBITDA ไหม
อ่ะ พี่อธิบาย
ว่าหกเท่าหมายถึงอะไรในความหมายของไมค์ ไมค์รู้สึกว่ามันมันมันมีความหมายเชิงลึกว่าไง
อืม ก็จริงๆแล้วเนี่ยคือมันก็คือตัวราคาที่มันไม่ ไม่แพงมากเมื่อเทียบกับมูลค่าของตัวธุรกิจของเขาที่ได้โดยที่ เอ่อ มันแตกต่างกับ พี อี อย่างหนึ่งตรงที่ว่าเขา
อืมอืม
consider เรื่องพวก asset เข้ามาแบบเหมือนความค่าเสื่อมอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า พี อี เนี่ย ถ้าสิบเท่าก็แสดงว่าต้องใช้เวลาสิบปีในการทำกำไรให้เท่ากับที่เราซื้อวันนี้
ครับ
ถูกป่ะ
ใช่
ครับ
ก็คือเราซื้อร้อยบาท แต่ถ้ากำไรสิบบาทต่อหุ้นเนี่ย เขาก็รอสิบปีคุณก็จะได้ร้อยบาท
ครับ ครับ
ได้ร้อยบาท
คุณคืน
คืนมาครับ
อ่าได้ร้อยบาทคุณคืน อี วี per EBITDA Enterprise Value มันเกิดขึ้นจากเอาหนี้บวกด้วย Market Cap ของหุ้นใช่ไหมก็คือเงินลงทุนของเขาทั้งหมดลบด้วย
ค่ะ
cash ก็คือข้างบนเนี่ยคือเงินลงทุนนั่นหมายถึงว่าถ้าเราซื้อหุ้นณเวลาราคานี้ก็คือก็คือลงทุนนะคือลงทุนซื้อ asset เขาณราคานี้ซื้อ
ณราคานี้
asset เลยนะไม่ได้ซื้อหุ้นนะ
ครับครับ ครับ
ซื้อ asset เขาราคานี้แล้วเขาจะได้ EBITDA EBITDA เนี่ยมันจะไม่ใช่ net profit ละ EBITDA นี่คือกระแสเงินสด
กระแสเงินสด
อืม
ที่คนที่ไปซื้อลงทุนเนี่ยเขาได้เงินมาจริงเขาได้เงินจริงๆเป็นกระแสเงินสดที่เข้ากระเป๋าจริงๆไม่ได้หักค่าส่งค่าเสื่อมบวกค่าบวกค่าเสื่อมกลับเข้าไป
อืม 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 อืม
นั่นหมายถึงว่าถ้ามายซื้อกิจการวันนี้
อืม
ซื้อไปให้ทั้งหมดเลยนะซื้อหนี้ซื้อหุ้นเขาหมด
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะซื้อหนี้เข้ามาทั้งหมดเลยนะ
อืม
ใช้เวลาแค่หกปีใช้หนี้คืนหมด
ในการคืนค่ะ
อ๋อ อ้าว เหรอ อ๋อ
นี่คือความหมายของมันเพราะฉะนั้นความหมายนั่นคือที่มาว่าตอนที่ตอนที่คุณเจริญสิริไม่ใช่คุณธนินท์เจรวนนท์ซื้อหุ้นโลตัสแล้วก็บอกว่าจ่าย อี วี per EBITDA ยี่สิบ เท่าอ่ะ
ครับ
เขาบอกว่าเฮ้ยแมคโครโลตัสเนี่ยยังไงยี่สิบปีจ่ายเงินคืนผมผมยี่สิบปีเนี่ยผมจะได้แมคโครกับโลตัสคืนฟรีๆแต่วันนี้ถ้าเราซื้อ
อืม
MINT เนี่ยด้วย อี วี per EBITDA หกเท่านั่นหมายถึงว่าเราซื้อ
อืม
MINT วันนี้เนี่ย
อืม
หกปีเราจะได้กระแสเงินสดคืนทั้งหมด
อืม
ได้บริษัทเป็นของเราฟรีๆนี่เขาเรียกว่า
อืม
money game อี วี per EBITDA ไว้ดูเรื่องของ
อืม
money game
อืม
ดังนั้นอยู่ว่าอยู่หกเท่าเพราะอย่าง Advance มันยังยี่สิบกว่าเท่า
ค่ะ
แต่นี่หกเท่านี่คือต่ำมากนะ
อืม อื
ใช่
ม ๆ ๆ
เราซื้อเขาเนี่ยได้กระแสเงินสดแค่หกปีคุ้มแล้วอะ
อืม
เทียบ เทียบกับคู่แข่งอะค่ะ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบหก เท่า
นั่นไง
แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นคู่แข่ง
ต้องสิบหกถึงยี่สิบ
ถ้าเป็นคู่แข่งที่มีกำไร เอ่อ สุทธิเป็นบวก อยู่ที่ประมาณ สิบสอง เท่า
อืม
ก็ยังต่ำกว่าเยอะอยู่
มันมันควรยี่สิบเท่าเอาความรู้สึกของพี่นะกับโรงแรมนะซื้อแล้วใช้เงินใช้ใช้
อืม อืม อืม
asset เขายี่สิบปีเนี่ยมันมันมัน
อืม
make sense
ค่ะ
มันไม่เหมือนซื้อธนาคารเพราะธนาคารมัน asset คือสินเชื่อมันไม่สามารถจับต้องได้แต่อันนี้มันสินทรัพย์มันจับต้องได้ทำธุรกิจได้ตลอดโรงพยาบาลเนี่ย
ค่ะ
อี วี per EBITDA ยี่สิบเท่าไม่มีปัญหา
อืม
อืม
แต่แต่อันนี้มันหกไง
อืม ๆ
แต่ว่ามันมีสัดส่วนที่มันเริ่มทำเป็น asset light มากขึ้นนะคะ ก็คือตัว asset เขาอะ
อ่า
เขาพยายามที่จะเหมือนทำเป็น holding แล้วก็เป็นเหมือนทำเป็นแบรนด์
เข้าใจ เข้าใจซึ่งมันก็จะ
คล้าย ๆไอ เอช จี อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งมันก็จะสร้าง EBITDA ไง
อืม
ใช่
มาทดแทนเงินที่คุณลงทุนไปเอานี่โหซื้อหนี้ซื้อหุ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วใช้เวลาแค่หกปีคืนเขาหมดเนี่ย
อืม
แม่ง
อืม
นี่ถ้าเป็นผมนะเป็นเสี่ยเจริญหรือเสี่ยธนินเนี่ยนะ
เทก อะ
เทค MINT เลยนะ
อืม
<chuckles>
ณราคานี้เลยนะเว้ย
อื
ณ ราคานี้
มๆๆ
ให้ห้าสิบบาทด้วยเอาพูดจริง
ค่ะ
อืม ๆๆอืมผมผมก็นึกออกอืม
ให้ห้าสิบบาทด้วยเสนอซื้อห้าสิบบาทเลยพี่นะไฮเนกี้ก็ไม่
อืม
นี่ครองประเทศเลยนะ
ขาย
อืม
ไฮเนกี้ไม่ขายเนี่ย
<coughs>
เอสหรือว่าพวกโรงแรมอะไรอะโรงแรมใหญ่ๆอะ
อืม
โอ้นี่โฟร์ซีซั่นอยากซื้อเลยนะ
ไม่ แต่เขาไม่ เขาไม่ยอมหรอกพี่
เขาไม่ยอม
เออแต่ผมว่าพี่ว่าในในในดีลอะดีไม่ดีโฟร์ซีซั่นแมริออตมาขอซื้อเอาอะล้อเล่นไปเป็นไปได้นะแต่ไฮเนกี้เขาเป็นคนที่ไม่ยอมไม่ยอมขายเขารักทำในการทำธุรกิจ
อื มๆๆ อื ม ๆ ๆ
เฮ้ยถูกว่ะซื้อเลยซื้อเลยเออเลิกรายการเลิกกัน
อืม ๆๆเฮ้ยไม่ใช่ใจใจเย็น
เดี๋ยว ๆเลิกไปแล้วเหรอคะ?
ไปขอก่อน
เออ ไอ้ ไอ้ อี วี EBITDA ไอ้ Ratio ตรงนี้มีทำเป็นกราฟย้อนหลังมาให้ดูเปล่า?
เอ่อ เดี๋ยว ลากลงมา
แล้วเทียบกับคนอื่น
เมื่อก่อนเคยยี่สิบเท่าแน่ๆตัวเนี้ยพี่บอกได้เลย
ไม่ไม่ได้ทำเป็นกราฟเทียบค่ะ แต่ว่ามีทำเป็นอย่างงี้
อ๋อที่ทำตรงนี้มา
อันนี้เส้นสีเขียว
สีเขียวคืออดีต
ใช่
โอ้โฮ พี่ มันเคยขึ้นไปเยอะมากเลยนะ
แต่ตรงนี้ ตรงนี้เพราะว่าโควิดค่ะ คือขึ้นหมดทุก
เออ
ทุกเจ้าใช่
ทุก ทุกเจ้า
ตรงนี้ก็คือละไว้ว่าแบบไม่ ไม่ใช่
อ๋อ อืม
มันเป็น abnormal stat อะค่ะเออ
อืม ๆ
ๆ เป็นตรงประมาณตรงนี้
อืม
โอ้ยมันเคยเดี๋ยวกันนะสีอะไร
อืม
ไม่สีเขียวใช่ไหม?
สีน้ำเงินเนี่ย สี
สีเขียวค่ะ
สีสีเขียวสีเขียวอุ้ยมัน
อา
abnormal มันเคยขึ้นไปสี่สิบ
เป็น
ใช่
สามสิบสี่สิบเท่า
อืม ตอนนี้คือหก
ยี่สิบเท่าปกติอยู่ยี่สิบเท่านี่ไงใช่ป่ะ
เออแต่ตอน แต่ก่อนมัน สแตนดาร์ดเออ mean มันอยู่เท่าไร
ยี่สิบเท่าสนามมันคือยี่สิบเท่า คือปกติมันคือยี่สิบกว่าเท่า
ยี่ ใช่ แล้วก็มันก็
ค่ะ
drop ลงมาตรงนั้น
มันต้องอยู่ประมาณยี่สิบเท่าถึงจะ make sense
อืม
โดยธรรมชาติคุณดู asset ยี่สิบปีอยู่ถึงอยู่แล้วอย่างมากก็มีแค่ renovate นิดๆหน่อยๆจริงๆมันอยู่ได้ถึงสามสิบปีด้วยซ้ำโรงแรมหนึ่งอ่ะห้าสิบปียังถึงได้เลย
อืม อืม อืม
อืม
โรงแรมที่พัทยามันวันนี้อยู่จะห้าสิบปีมันก็ยังอยู่อย่างนั้นอยู่เลยยังทำรายได้ได้อยู่เลยอ่ะมาดามทุสโซก็ยังอยู่เลยอ่ะ
อืม อืม อืมๆ อืม
เออแล้วมันให้มาซื้อบอกหกปี
อันนี้อ๋อ ใช่ ๆ มี มีกับ peer ด้วย อันนี้ค่ะ
อ๋อ มีกับ Tier ด้วย เออ ใช่ เดี๋ยว
อุ้ยต่ำ
ข้างล่าง
ว่าเรียกว่ามานะ
เลย
นี่อันดับ สอง ไงพี่ สี แล้วอันดับ หนึ่ง คือใครตอนนี้?
อันดับ หนึ่ง ที่สูงที่สุดเหรอคะ
เอช เอช อาร์
MINT อยู่ห่วยสุดเลยอ่ะ
อ๋อ อันนี้ เอส เอช อาร์ ใช่
เอช เอช อาร์
ที่ต่ำสุด
อืม ๆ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 
โอ้ยเนี่ยดูตัวเลขนี้แล้วแบบโหมือสั่นเลยอ่ะ
เออ
คือถ้าแต่ก่อนน่ะแต่ก่อนของตัวอื่นเนี่ยมันต่ำกว่าเขา
ชัดชัด ชัดเห็นชัด อา ๆ
ของเขาเนี่ยจะสูงกว่าค่าเฉลี่ย แต่ว่าพอมาหลังจากโควิดแล้วเนี่ย
เออ
คือเขาเนี่ยต่ำกว่า
อาๆ
กว่าค่าเฉลี่ยของ peer
ๆ ตัวที่ lead ก็จะเป็นดุสิตกับเอ
อ่ะโอเคมันดู discount เกินไป
ดับเบิลยูซี
เอางี้แล้วกัน
อืม ๆ ๆ เข้าใจแล้ว
อ่ะเพราะฉะนั้นสามสิบหกบาทเนี่ยที่เราให้ไว้เนี่ยอาจจะเป็นแค่ Tier one target
อืม <giggles>
<chuckles>
Tier one Tier one
อา ต่อเลยจ้ะ
โอเคค่ะเอ่อ
อาสี่เหตุผลไปแล้วอา
เริ่มที่หัวข้อแรก
สี่เหตุผลไปแล้วเมื่อกี้
ไม่จริงๆยังไม่ได้ลงรายละเอียดเลย
ใช่
อ้าวเหรอ
คือจะจะขยายรายละเอียดของสี่เหตุผลเลย
เอาแค่เอาแค่นี้กวีก็ล่าไปไกลแล้วเนี่ย
เออ
เพื่อไม่ให้น้องไมค์ไปไหนไกล
Build นี่เขาไปเคาะเขาไปเคาะกันแล้ว
อ่าฮะอ่า
เออ โอเค ก็คือเหตุผลข้อแรกนะคะ ก็คือการเติบโตบน เอ่อ ความผันผวนของกำไรที่ต่ำ กำไรสุทธิ อัตรากำไรสุทธิอะค่ะที่ต่ำ ก็คือสังเกตได้จากตัว variance หมายทำ variance ของตัว MINT กับเปรียบเทียบกับ เอ่อ <coughs> average ของ peers มาค่ะ variance ของตัว MINT เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า แต่ว่าของ peers เนี่ยอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด
อืม
อืม ซึ่งอันเนี้ยแสดงให้เห็นว่าตัวค่าความผันผวนของอัตรากำไร
อืม อืม
ใน สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ รวมเป็นเหมือนเป็นรายได้ เอ่อ ของรายไตรมาสนะ
อือ ๆ
ก็คือเขาผันผวนน้อยกว่า
อืม
ซึ่งการที่มันผันผวนน้อยกว่าเนี่ยแสดงว่า เอ่อ การที่เขากระจายความเสี่ยงไปในหลายๆภูมิภาคเนี่ยมันมัน
อืมๆ
work
อืม
ใช่ เพราะว่าการกระจายไปหลายๆภูมิภาคเนี่ย แน่นอนว่า เอ่อ พวก High Season Low Season ของการท่องเที่ยวเนี่ยมันแตกต่างกันในแต่ละช่วงไตรมาส
ใช่ อา
ค่ะ อันนี้ก็คือทำให้ความเสี่ยงของเขาควบคุมได้ง่ายขึ้นในแต่ละไตรมาส
อามันก็มันก็ stable ขึ้น
ค่ะ แล้วก็เครือข่ายธุรกิจของเขาในแต่ละภูมิภาคเนี่ยมันช่วยทำให้เหมือน เอ่อ เขาสามารถดึงตัวลูกค้า มาจากแบรนด์ที่แบบเหมือนเด่นๆดังๆในแต่ละพื้นที่เนี่ย
อืม
อือ ๆ ๆ
ให้มาแบบเหมือนกระจายกระจายมาในโซนเอเชียได้ด้วยอย่าง
อืม อืม
อืม
ตอนนี้ค่ะเขามีแผนที่จะดึงตัว เอ็น เอช Hotel
อะฮะ
ที่ตอนแรกเนี่ยมันดังอยู่ในยุโรปเนี่ย
อืม
ยุโรป
อืม
ดึงเข้ามาในฝั่งเอเชียมากขึ้น
อืม
อืม
ก็คือตัวลูกค้าเนี่ยค่ะด้วยความที่เขายึดติดกับตัวแบรนด์ในระดับหนึ่งเขาก็อยากจะพักในสิ่งที่แบบเหมือนเอ่อที่เขารู้สึกโอเค comfort คือแบรนด์ที่คุ้นเคย
อืม ไม่อ๋อ ก็ดึงยุยุดึงยุโรปมาเข้าจีน โดยใช้แบรนด์ เอ็น เอช Hotel อะไรประมาณนี้ดึง
คือมามาฝั่งเอเชียมากขึ้น
เอ็น เอช Hotel มาฝั่งเอเชียมากขึ้น
ใช่แล้วก็เขาก็จะมีการ rebranding ตัว เอ็น เอช Hotel เป็นเอ็น
อืม
เอช Collection ซึ่งตรงนี้
อะฮะ
อ๋อ
ค่ะก็จะ up ตัวแบบเหมือน เอ็น ดี อาร์ขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งด้วย
แล้วก็เอา Pop Mart ไปแต่งโรงแรม
<chuckles>
<chuckles>
อาจจะอาจจะเป็นไปได้นะ
เขาเป็นเขาเป็นเจ้าของ Pop Mart ด้วย เออ
ใช่ว่ามันก็เป็นไอเดียที่ดี <chuckles>
มันมีมันมันน่าจะมี Pop Mart Hotel
<chuckles>
ในประเทศไทยสักอันหนึ่งนะเอาไว้ให้
อืม
เออ ๆ
คนมา เฮ้ย เข้ามา โอ้โห แม่งฟินกับโอ้ย
เออ
พันเปอร์เซ็นต์ ห้าพันเปอร์เซ็นต์
ใช่
เลยนะ
ใช่ ๆ เพราะ เพราะ Pop Mart MINT Pop Mart MINT เป็นตัวแทนใช่ไหม?
เขาโต ห้า พันเปอร์เซ็นต์เลย
ตัวแทนใช่ค่ะ
ตัวแทนในประเทศไทย ใช่
ใช่แต่ตอนนี้เขารับรู้ไม่ได้อยู่ใน
อ๋อ
top line แต่อยู่ในแบบ share profit
อาๆ ๆ มัน อยู่ในแทน
อืม
ใช่มันเปอร์เซ็นต์มันนิดนึงค่ะตอนนี้
อืม อืม
เอ่อส่วนของที่จีนของที่จีนเนี่ยเขาก็มี
ครับ
plan ที่จะเข้าไปแต่ว่าเข้าไปในลักษณะของตัวร้านอาหารค่ะ
อืม
ซึ่งเขาเนี่ย plan ว่าจะเข้าเอ่อภายในสามปีนี้
ครับ
ให้แบบมากขึ้นเติบโตประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะของจำนวนเอ่อตัวสาขาแต่ทีเนี้ยในปีนี้ด้วยความที่เอ่อ
อืม
ซี พี ไอ ของฟู้ดเนี่ยในจีนน่ะมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อืมก็คือมีแบบการช่วงแบบเหมือนชะลอตัวในช่วงหนึ่ง
อือฮึ
หนึ่ง เอช มีกราฟให้ดูด้วยตรงนี้
โอเค
อืม
ค่ะก็คือปลายปีที่แล้วจนถึง
อืม
หนึ่ง เอช เนี่ยมันค่อนข้างที่จะชะลอตัว
อะฮะ
แล้วเอ่อเพราะฉะนั้นเราคาดว่าในปีนี้เนี่ยมันไม่สามารถขยายเข้าไปแบบเหมือนได้อาจจะไม่ตรงตามที่เป้าหมาย
อืม
ที่เขาตั้งไว้ตั้งแต่ต้นปีแต่ว่าในปีสองห้าเนี่ยค่ะเราคาดว่ามันจะฟื้นตัวขึ้นมา
อืมพี่พี่ก็คิดว่าแนวโน้มมันน่าจะดีขึ้น
อะฮะ
ถ้าดูจากทรงนะ
ใช่ แล้วก็คือเขาตั้งเป้าเติบโต ห้าเปอร์เซ็นต์จำนวน
เออ
อืม
อ
นะคะในในสามปี
อืม
าๆ ๆ
เพราะฉะนั้นก็ยังยังมีโอกาสอยู่
อืม
ค่ะก็ตามนั้นในส่วนของตัวที่เอ่อข้อได้เปรียบของการที่เขากระจายไปหลายภูมิภาค
อืม ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นสัดส่วนของเอ่อตามภูมิศาสตร์อะค่ะ
อืม ตอนนี้ยุโรปเยอะเลยครับ
เจล ยุโรปเยอะสุดเป็น เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ของรายได้เขาค่ะแล้วก็ของไทยอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม
อันนี้ข้อที่สองที่บอกว่าเอ่อทำไมเราถึงแนะนำตัวนี้นะคะก็คือ จี พี เอ็ม ของเขาเนี่ยสูงกว่ากลุ่ม
อืม
จี พี เอ็ม ของเขาตอนนี้ค่ะคือเราคาดการณ์ของปีสองสี่อยู่ที่ประมาณสี่สิบสี่จุดแปด
อืม
ครับ
ค่ะ
ค่ะซึ่งพอเปรียบเทียบกับตัวคู่แข่งแล้วเนี่ยมันค่าเฉลี่ยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็คือเยอะกว่าอันนี้ให้ดูเป็นเปรียบเทียบเป็นกราฟเอ่อเราจะสังเกตได้ว่าเอ่อนอกจากตัว mean ของ peers เนี่ยที่ตัว MINT ทำได้ดีกว่าแล้วอะเขาตอนช่วงโควิด สิบเก้า นะคะเขาสามารถฟื้นตัวได้เร็วกว่า peers ด้วย
อืม ๆ
อืม
อืมก็ลง dip ลงไปของพอ hotel แล้วก็เด้งขึ้นมาแบบทันที
อืมฟื้นได้เดียว
ค่ะแล้วก็เยอะกว่า peers มาโดยตลอดส่วนในเรื่องของ อี บิทดา margin เนี่ยก็ถ้าเราสังเกตจาก hotel ก็คือมันลงแค่ hotel เลย
อืม
อะฮะ
ในช่วงที่เป็นโควิดแน่แน่นอน
แต่
อืมๆอาหาร
อยู่แล้วแต่
ฟูดไม่ค่อยกระเทือน
ปกติ
ฟู้ดเนี่ยคือนิ่ง
เนาะ
อืม
มาก
แล้วก็ไม่ได้ดูน่ากลัวนะ
ครับ
ใช่
อืม
หลายคนกลัวเรื่องฟูด
ใช่ก็คือถือว่าแบบโอเค
อืม อะฮะ
ค่ะก็คือ จี พี เอ็ม ของเขาค่อนข้างที่จะแข็งแกร่ง
อืม
ถ้าถ้าไม่นับตัวที่เป็นวิกฤตนะคะ
อืม
ค่ะแล้วก็ตัวภาพรวมของเนี่ยเอ่อ นอกจากนั้นจะมีพวกกระทบพวกอัตราเข้าพัก แล้วก็ เอ ดีอาร์
อืม
นิดหน่อยตอนช่วงโควิด มันก็เลยทำให้ตัว
ครับ
hotel dip ลงไปเยอะ
อืม
อืม
ค่ะ
อ่ะเรื่องที่สอง
ส่วนอันที่สาม
อ่ะเรื่องที่สาม
อันที่สามคือราคาหุ้นไม่แพง
ค่ะ
แล้วเราคาดว่ากำไรเนี่ยจะเติบโตในปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วย
อืม
คือตัวราคาหุ้นของเขาอย่างที่บอกไปว่าน่าสนใจมากอยู่ที่
อ่าฮะหกเท่า
หก เท่า
อี วี per EBITDA
อี วี ตัว อี บิทดานะคะแล้วก็เป็นอันดับที่สองของกลุ่ม
อืม อืม ต่ำที่สุดเป็นอันดับสองกลุ่ม
ต่ำที่สุดอันดับสอง ใช่ แล้วเมื่อเราเทียบกับ อ่า พี อี อย่างเงี้ย อยู่ที่ยี่สิบ
อืม
เท่า
ครับ
สิบ ปีย้อนหลังก็คือ ยี่สิบเก้า เท่าค่ะ
อืม
แล้วถ้าเทียบกับเหมือนกลุ่มของ Peers ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบเท่าซึ่งน้อยกว่าทั้ง
อืม
อี วี อี บิทดา แล้วก็ พี อี เลยค่ะ ตัว Gross Profit Margin ก็อย่างที่กล่าวไป เราก็คาดว่ามันจะเติบโตทยอยขึ้นแบบเล็กน้อย
อือฮึ อะฮะ
ในปีหน้าแล้วก็ปีถัดไปด้วย
อืม
แล้วก็ตัวใน สิบ ปีย้อนหลังตัว เอ่อ ตัว Margin ของเขาเนี่ยค่ะอี
อืม
วี อี บิทดา E พูดทีค่ะ
EBITDA margin อืม
EBITDA per margin อืม ก็คือคาดว่าจะทรงตัวอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ค่าเฉลี่ยย้อนหลังเนี่ยมันแค่
โอ้
สิบแปด
มัน มันดีขึ้นเยอะเลยอะ เพราะว่าโรงแรมใช่ไหม เพราะเขาเพิ่มพอร์ตโรงแรม
ใช่ๆ เอ่อ ถ้าเป็น อี วี อี บิทดา สีน้ำเงินค่ะ ตรงนี้
เออ
เยอะ
มันดีขึ้นกว่ามันดีขึ้น
นั่นมันมันดีขึ้นเพราะ
เพราะเขาเพิ่มพอร์ตโรงแรมมากขึ้นเปล่า มันเลย
เพราะโรงแรม
EBITDA margin
เพราะโรงแรมที่เป็น asset light
เป็น asset light อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว
ใช่
อืม ๆ
ก็คือตรง นั้นเป็นตัวช่วยที่เยอะมาก
asset light
เพราะว่า asset light เขาไม่ต้องไปเหมือนเสียค่า
อา
ลงทุน
ลงทุนแบบใหญ่ๆ
อ่า
เพื่อ
อืม
หลายหลายคนอาจจะไม่เข้าใจ
ที่จะสร้างสินทรัพย์
asset light strategy คืออะไร asset light strategy ก็คือการที่ไป ก็คือคนอยากทำธุรกิจโรงแรม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จ้าง Minor International เนี่ย คือใช้แบรนด์พวกอนันท
อืม
อนันทรา
รา ใช่ไหมแบรนด์
อืมๆ
เอ็น เอช Hotel แบรนด์อะไรเนี่ย
อืม
ใช่
เข้าไป เข้าไปแปะให้ เอาแบรนด์ไปแปะ
อืม
อืม
แล้วก็รับจ้างบริหาร
อืม อืม
เขาไม่จำเป็นต้องลงทุนในส่วนของสินทรัพย์เลย
ครับ
อ่า ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องลงทุนสร้างโรงแรมอะไร เอาโรงแรมคุณนั่นแหละ แล้วเดี๋ยวเอาแบรนด์เราไปแปะแล้วเราก็ไปรับจ้างบริหารให้
ใช่ รับจ้างบริหารให้
แล้วก็เก็บตังค์
อืม
อันนี้ให้ให้ดูเป็นสัดส่วนของตัว
อืม
สอง คิว นะคะ ก็คือ lease ตอนเริ่มเนี่ย แรกเริ่มที่เขาทำธุรกิจจะเป็น lease กับ own ซะส่วนใหญ่
อืม
ก็คือตอนนี้ก็
อืม
own ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ lease เนี่ย สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
เขากำลังพยายามปั้นพอร์ตตรง manage ให้เพิ่มมากขึ้น
อืม อะฮะ
manage กับ เอ็ม แอล อาร์ เนี่ยค่ะ มันคล้ายๆกัน คือการเอ่อ
อะฮะ
คล้ายๆ manage เนี่ยเป็นการอย่างที่บอสบอกก็คือเข้าไปบริหารให้รับจ้างบริหาร
เข้าไป บริหารอืม
ส่วน เอ็ม แอล อาร์ เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น apartment
อื
target ของเขาเนี่ยอยู่ทาง
ม
โอเชียเนีย ก็พวกออสเตรเลีย
โอเค
ค่ะ ก็คือจะเป็นเหมือน
อืม
อพาร์ตเมนต์
อะฮะ
ทั้งหมดเนี่ยอาจจะไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเขาคือเขาจะเข้าไปตามแบบเหมือนห้องชุด
อืม
แล้วก็แบบเหมือนไปถามว่า
อืม
เออ owner ของเนี้ย
อ๋อ
ตรงห้องไหนห้องไหนเอาบ้าง แล้วก็มาทำรวมกันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมด
อุ๊ย คล้ายๆ คล้าย ๆ Airbnb เลย
อืม
<chuckles> ใกล้เคียงใกล้เคียง
ฟีลเดียวกัน
เออเข้าไปใช้
ใช่
model ของเขาแทรกซึมเข้าไป
ใช่ แต่ว่าถ้าเป็น manage เนี่ยจะเป็นเหมือนเจ้าของอีกรายหนึ่งที่ที่ให้เขาเข้าไป
อืม อาเข้าใจ อา
ใช่ค่ะ ก็อันนี้เป็นความแตกต่างเล็กๆน้อยๆซึ่งสัดส่วนตรงเนี้ย
ครับ
target ของเขาเนี่ยคือจะเพิ่มให้มากขึ้นเป็นสัดส่วนหลัก
ซึ่งตอนนั้น margin จะเยอะ
ใช่
อืม
ซึ่งตรงนี้จะได้ margin เยอะมากกว่าสองสอง
ครับ
part นี้
อะฮะ
โอเค อันนี้ก็ผ่านไป
อา
อันนี้ก็หมดแล้ว แต่ว่ามีอีกข้อนึงข้อที่สี่ที่ไม่ไม่ได้แบบเหมือนแยกออกมา
ค่ะ
ก็เป็นเกี่ยวกับตัว เอ่อ High Season
ระยะสั้นแล้วอืม
ของของประเทศไทยค่ะ
อือฮึ
ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยตอนช่วง first half เนี่ยต้องบอกว่ายุโรปเนี่ยเติบโตเยอะมากเพราะว่ามันหนึ่งเป็นเป็น
อือฮึ
high season ของฝั่งยุโรปด้วยช่วงแบบประมาณหน้าร้อน
อือฮึ
ส่วนของที่ไทยเนี่ยค่ะ high season มันจะอยู่ประมาณหน้าหนาว ก็คือไตรมาสสี่แล้วก็ไตรมาสหนึ่งเป็นหลักค่ะ
อือฮึ
ของตัวยุโรปเนี่ยมิ้นเอ่อคาดการณ์ของปีนี้นะคือเขาตั้งใจว่าแบบมันจะเติบโตแบบ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน คือคาดการณ์ของการจับจ่ายใช้สอยของ
อืม อือฮึ
tourism ในยุโรปค่ะ อันนี้คาดการณ์เนี่ยมาจากอ้างอิงจากตัว European Commission
อืม
ก็เป็น official website เลยค่ะ แล้วก็ใน first half เนี่ยเขามีสองอีเวนต์ด้วยกันก็คือ
อืม
ยูฟ่า Euro แล้วก็มีตัว
อืม
Olympic Game
อะฮะ
ซึ่งสองตัวเนี้ยผลักดันตัว
อ๋อ
occupancy rate
อะฮะ
อืม
แล้วก็พอนักท่องเที่ยวเขาไหลเข้าไปเยอะมากขึ้นเนี่ยก็จะเป็นโอกาสให้เขาสามารถผลักดันตัว
อืม
เอ ดี อาร์ ขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งด้วย
อืม
ก็คือได้ทั้งสองทางเลย
อืม
อะฮะ
ได้ทั้งอัตราเข้าพัก แล้วก็ได้ทั้งแบบเหมือนราคา
งั้นคิวสามก็น่าจะดี
เอ่อ คิว สาม เนี่ยอาจจะ drop ลงมาหน่อย เพราะว่ามันจะเป็นช่วงเริ่มเข้าแบบ
อะฮะ
low season เขา
อา มันก็จะดี
ใช่
คิว สี่ คิว สี่ ดีทั้งไทยทั้งยุโรปเหรอ?
คิว สี่ ส่วนใหญ่จะเป็นของไทยมากกว่าค่ะคือไม่ไม่ใช่ยุโรปแต่ว่า
อืม นั่นน่ะสิ แล้วช่วงยุโรปแล้วช่วง แล้วช่วงที่โอลิมปิกกับช่วงนั้นคืออยู่ตรงช่วงไหน
อยู่ first half
อ๋อ อยู่ First half
ก็คือหมายหมายถึงว่าตัว first half เนี่ยเราได้แบบเหมือนปัจจัยหนุนมาจากตรงฝั่งยุโรปแหละหลักๆเลย
อา โอเค
ซึ่งตรงเนี้ยเขาบอกว่าเอ่อจากยอดที่เขาทำสถิติมาเนี่ยค่ะ ตรงนี้ occupancy rate ของ first half เขาเนี่ยเติบโตจากปีที่แล้วหนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
ในขณะที่ เอ ดี อาร์ เนี่ยเติบโต ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์เท่ากับว่า
ห้าสี่เปอร์เซ็นต์
first half เนี่ยดีกว่าปีที่แล้ว
อะฮะ
outlook ค่ะ
อืม
แล้วก็ในตัวของ second half เนี่ยหมายกำลังจะบอกว่าตัวนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยเป็น
ครับ อืม
high season เนี่ยจะเข้ามาหนุนอุดรอยรั่วของยุโรป
อืม อืม
ที่เป็น low season
อือฮึ
ซึ่งตรงนี้ค่ะ ประเทศไทยเองเนี่ยเขาก็คาดกันว่าจะมีการเติบโตของนักท่องเที่ยว
อืม
คาดตั้งแต่ต้นปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า ล้านคน
อืม
ซึ่งจริงๆตามสถิติแล้วเนี่ยมีโอกาสเกิน
อืม
อาจจะอยู่ที่ประมาณเกือบแตะ สามสิบหก ล้าน
ค่ะ
ค่ะ ซึ่งทางททท.นะคะ หรือว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยคาดว่าในประมาณ สี่ เดือนสุดท้ายของประเทศไทย
อืม
จะมีนักท่องเที่ยวไหลเข้ามาประมาณ สิบสอง ล้านคน
อือฮึ
ค่ะ ซึ่งตรงนี้จะทำให้มันเกือบจะถึง สามสิบหก
อะฮะ
ค่ะ ก็เป็นสายที่ดีว่ามันจะเป็นแนวโน้มที่แบบผลักดันตัว revenue แล้วก็รายได้ให้กับตัว
อะฮะ
MINT
ค่ะ
คือแต่ว่าต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่า MINT เนี่ยไม่ได้มีเอ่อโรงแรมในประเทศไทยแบบมากเท่ากับในยุโรป
อืมอืม
คือสัดส่วนหลักของยุโรปเอ่อของโรงแรมเขาเนี่ยอยู่ในยุโรป
โรงแรมเขาก็มีมากนะ เพียงแต่ว่ายุโรปมันมากกว่า
อืม มีมากกว่า
อืม
อืม
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเรามาดูรายได้ตรงนี้ รายได้ในประเทศไทยมาเอามาเทียบให้ดูแหละ ก็คือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นธุรกิจโรงแรม
อืม ครับ
ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของธุรกิจอาหารเนี่ยคือเป็นของไทย
อืม ของไทย
ค่ะ ในรวมๆพอร์ตทั้งหมดเนี่ยจะเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืมที่เป็นรายได้จากไทย
ที่เป็นมาจากประเทศไทย ใช่ ก็คือ
อีกแปด อีก เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นรายได้จากต่างประเทศ
ใช่
อืม
ต่อให้เรามองว่ามันอาจจะไม่ใช่เป็นรายได้หลักของฝั่ง hotel เนี่ย
อืม
แต่ว่ามันก็มีสัดส่วนตั้ง ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในการ
เงินบาทแข็งมีผลไหม?
มีผลค่ะ มีผลด้วย
อืมใช่ไหมเพราะว่าเขารับรู้รายได้เป็นสกุลเงินยุโรป
อืม สกุลเงินยุโรป ถ้าเป็นโรงแรมฝั่งนู้น
ตีตีกลับมาเป็นสกุลเงินบาท
เป็นไทย ใช่
ก็ซวยอะสิ
<chuckles> อันนั้นก็จะในระดับหนึ่งใช่
<chuckles> เออ
อ๋อ
มันก็จะเพราะว่าอย่างงั้นน่ะ
อืม
ตอนช่วง คิว สอง เนี่ย เราจะถึงได้เห็นว่ามันจะมีค่าแบบเหมือน extra
อาๆ
อื
line
อา เพราะฉะนั้นก็ต้อง
มๆ
เข้ามา
ระมัดระวัง
ใช่
คิว สี่ เพราะตอนนี้เงินบาทแข็งปั๋งเลย
อื
ใช่
อืม
อ ๆ ๆ ๆ
ใช่แต่ว่า คิว สี่ ส่วนใหญ่เราอย่างที่บอกมันจะเป็นการท่องเที่ยวในไทย
ค่ะ
ใช่เสีย
อืม
เสียส่วนใหญ่
อา ๆโอเค
เพราะฉะนั้นก็ลด ลดความเสี่ยงลงมาได้ในระดับหนึ่ง
อ๋ออาโอเค อืม
ค่ะ ก็หมดแล้ว
อาสรุป
อะฮะ
ใช่ก็
อ่ากำไรปี สองพันยี่สิบสี่ โต อ่า
อืม
กี่เปอร์เซ็นต์
ตรงนี้
Net Profit อ่า Net Profit โต สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยเหรอปีนี้
ค่ะ เราคาดว่าจะโต สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ปีหน้าโตอีก สิบหก
อืม
ใช่ เก้าสิบเอ็ด
อ่า แล้วก็ พี อี ตอนนี้ลงมาเหลือ ยี่สิบ ปีหน้าลงไปเหลือ สิบเจ็ด แต่แต่ที่พี่ให้ความสำคัญมากกว่าก็คือ
อืม
อี วี per EBITDA
อืม
อืม
อยู่แค่ หกเท่า
อยู่แค่หก เท่าอันนี้
อ่า แต่หุ้นตัวนี้ก็เหมือน Centel อะนะครับ เหมือน บี ดี เอ็ม เอส เหมือน บี เอช อย่าไปดูเงินปันผล
อืม
อืมปันผลมันน้อย
เพราะว่า มันเป็นธุรกิจที่ต้องใช้เงินลงทุน
น้อย
อ่าก็จ่ายปันผลมาไม่ได้เยอะเท่า
ค่ะ
แล้วก็เขาถูกมองว่าเป็น growth stock
อืม
ค่ะ
มากกว่าที่จะเป็น defensive stock
Defensive
แต่ price to book value ก็ถือว่าถูกนะ แค่ หนึ่งจุด
ค่ะ
อืม
ห้า เท่าเองอะ
อืม
อืม
เออ ไม่ได้ไม่ได้โหดเออ
ประมาณหนึ่งจุดเจ็ดหนึ่งจุดหก
นั่นคือที่มาว่าทำไม อี วี per EBITDA ถึงอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกนิดนึงก่อนนะครับ โรงแรมเนี่ย ยังไงยังไงเนี่ย มันเป็นธุรกิจที่เป็น traditional ที่อยู่คู่กับโลกมานานมากนะฮะ
อา
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเชิงของ mega trend ของโลกอะ ไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนไปกี่ mega trend ท่องเที่ยวเนี่ย มันก็ยังคงเป็น mega trend
ค่ะ
ที่ ที่ยังคงเป็น mega trend
อืม
อืม
ไปเรื่อยๆ
อืม
แล้วมันมีข้อ มันทุกอย่างมันเอื้อต่อการท่องเที่ยวหนึ่งกับ aging society อ่ะ เชื่อไหมว่า aging society ทำให้เกิดการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น
อืม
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 เพราะว่าคนเกษียณ
คนเกษียณ
อืม
อ่ะ หลายๆประเทศจะมี จี ดี พี per capita สูงขึ้น อย่างเช่นอินเดีย
อืม อืม
อ่าอย่างเช่นจีนที่ยังมี
อืม
จี ดี พี per capita หรือรายได้ต่อประชากรเพิ่มสูงขึ้น นี่ยังไม่รวมนับรวมทางแถบแอฟริกา หรือแม้กระทั่งในอาเซียนเอง
ค่ะ
จี ดี พี per capita หรือรายได้ต่อประชากรที่เพิ่มขึ้น ก็จะส่งผลดีต่อการท่องเที่ยวในโลกอีกเช่นเดียวกัน
อืม อืม
นะครับ มันก็เลยทำให้ภาพ เอ่อ การท่องเที่ยวเนี่ย มัน มันเป็นภาพที่มันไม่มี มันไม่มีหายไปจากโลกนี้ เพราะมันพิสูจน์มาแล้ว เพราะไม่งั้นเนี่ย มาโคโปโลอ่ะ
อืม
เขาก็คงไม่บ้าจี้นั่งเรือ
<chuckles>
มันก็ไปได้เรื่อย
ข้ามโลกเออไปเรื่อยๆมาถึงฝั่งจีน
ๆ <chuckles>
มาอยู่จีนเป็นสิบยี่สิบปี
ค่ะ
เพื่อจะเขียนประวัติของประเทศจีน สมัยเจงกิสข่าน กุบไลข่าน อะไรประมาณนี้
<chuckles>
อืม
คงไม่มีการเดินเรือไปค้นพบสหรัฐอเมริกา
อืม ๆ
หรือในสมัยอะไรอ่ะ เอ่อ ของประเทศจีนเองก็มีการเดินเรือ
ใช่
ค่ะ
ช่วงหนึ่งที่เดินเรือจนกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในการเดินเรือ อืม การท่องเที่ยวเป็นสิ่ง หรือการค้นหา อะไรใหม่ๆในเชิงวัฒนธรรมหรือเชิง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 ประสบการณ์ใหม่ๆมันยังคงเป็น ดี เอ็น เอ ของมนุษย์อยู่
อืม
อืม
นั่นคือที่มาว่าเราแล้วประเทศไทยเราก็เป็นประเทศที่เป็นศูนย์กลางของการท่องเที่ยวโดยเชิงภูมิศาสตร์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
MINT ไม่ว่าจะเป็น CENTEL ไม่ว่าจะเป็น เอ โอ ที
อืม
หรือแม้โรงแรมเล็กๆอื่นๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะได้ประโยชน์จากการเติบโตในระยะยาวแล้วก็ไม่ว่ารัฐบาลชุดไหนก็ตามเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมสิบนโยบายหลักของคุณแพทองธารออกมาก็มีนโยบายหนึ่งส่งเสริมการท่องเที่ยว
อืม อืม
ค่ะ
แล้วในอนาคตผมก็ไม่รู้หรอกว่า Entertainment Complex มันจะดีหรือไม่ดี
อืม
อืม
อ่ามันจะดีแต่แต่มันทำปุ๊บเนี่ยมันก็อาจจะมีนักท่องเที่ยวที่ที่เข้ามาเพิ่มขึ้นจากเรื่องนี้อีกมัน
ค่ะ
อืม
มันเป็นนโยบายหลักของทุกทุกรัฐบาลซึ่งไม่สามารถที่จะทิ้งได้เพราะฉะนั้นก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่ผมเนี่ย always overweight อันนี้
อืม
อืม
ผมขอใช้ความรู้สึกส่วนตัวเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
มัน always over overweight อ่ะมันเป็น mega trend ที่เป็น
ค่ะ
S curve ที่ทรงคงความเป็น S curve ของมันไปเรื่อยๆและประเทศไทยเราก็เออจริงๆอีกเรื่องนึงโรงแรมประเทศไทยถ้าถ้าถ้าเทียบกับ average average room rate เนี่ยของไทยเราถูกกว่าประเทศอื่นๆใน
ถูกกว่าประเทศอื่น
อืมใหญ่กว่าด้วยดีกว่า
ในเอเชียอุ้ยพูดง่ายๆคุณไปเที่ยวญี่ปุ่นคุณไปเที่ยวเกาหลีคุณไปเที่ยวแม้กระทั่งอีเวนต์หนึ่งหลังๆนี้จีนก็เริ่มแพง
อืม
ค่ะใช่
อ่าเกาหลีอะไรเงี้ยโอ้แพงหมดแล้วฮะแม้กระทั่งดีไม่ดีเนี่ยพม่าโรงแรมเขาแพงกว่าเราด้วยนะ
อืม
อืม
อืมเจ้าพี่เคยไปพม่าแพงกว่าเราในโรงแรมแพงกว่านะครับในบางในในในเกรดดีๆแพงกว่าเพราะฉะนั้นอ่าค่าโรงแรมแล้วก็ค่าครองชีพของไทยที่ต่ำเนี่ย
พม่าแพงกว่า อืม
อืม
มันจะยิ่งทำให้เราเนี่ยเป็นมีเสน่ห์ที่น่าดึงดูดกับต่างประเทศด้วยที่พูดตรงนี้ไม่ใช่อะไรที่อยากจะให้เห็นภาพคือเราเห็นภาพในตัวธุรกิจไปละว่า MINT เนี่ยทำอะไรแตกต่างยังไงกับ CENTEL อะไรได้ประโยชน์อะไรเสียประโยชน์โอกาสเติบโตมีอะไรได้แค่ไหนแต่อยากให้มองเทรนด์ระยะยาวๆด้วยว่าธุรกิจโรงแรมเนี่ยเป็น megatrend ของโลกแล้วก็เป็น megatrend
ค่ะ
หลักๆที่เราตามโลกไปด้วยก็คือของประเทศไทย
อืม
นะครับอ่ะจบ Pi Snapshot ไม่ใช่ Pi Snapshot Pi Stock Pick
Pi Stock Pick
วันนี้เดี๋ยวขอทำ Pi Stock Pick อ่าหุ้น
เออ
MINT นะครับก็หวังว่าจะได้ประโยชน์นะครับ fair price ของเราทำไว้ที่สามสิบหกบาทแต่ขอเน้นไว้นิดนึง upside คือ ยี่สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากราคาปัจจุบันวันที่สิบสามเดือนเก้าแต่ขอเน้นสุดท้ายนิดนึง อี วี per EBITDA หกเท่าลองไปศึกษาเพิ่มเติมว่ามันคุ้มค่าการลงทุนมากน้อยแค่ไหนสำหรับตัวเลขนี้นะครับอ่ะ
ค่ะ
จากกันไปนะครับสำหรับ Pi Stock Pick อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับรายการ Pi Stock Pick ที่ไม่ได้มานานละวันนี้มีหุ้น Minor International ที่น้องไมค์เขา initiate ก็อยากจะเอามาแยกออกมาเป็นส่วนในการที่จะเอาไปเผยแพร่เผื่อคนสนใจเรื่อง Minor International หรือ MINT อย่างเดียวจะได้เข้าไปฟังได้
ครับ
นะครับ